โอ้กำลังกำลังกำลัง
นั่นน่ะเอ็นดุบดับดุบดับอยู่เนี่ยปลานิลแน่เลยตัวเนี้ย ก็นั่งมองอยู่นะทำไมตาดีจังเลย คันนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับนานาสมาชิกนักตกปลาทุกท่านก็มากันเยอะมากครับผม นี่ครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับผมนี่ นี่นะคนนี้ก็มานะครับนานายนะครับผม นี่ ก็บรรยากาศดีครับมีภูเขา อันนี้ก็จะกินดีหน่อยครับทางเออ เขาเรียกอะไรนะ เป็นก่อหินนะครับผม รถก็ถึงครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพานานามาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยเทียนครับ อันนี้ก็มาวันนี้ผมมาตกปลานิลนะครับแล้วก็จะมาตกปลากาย มาถึงเย็นๆเนี่ยฮะก็ มีตีไว้แล้วครับผม ตีไว้สี่ห้าคันนะฮะ ก็ปลาบูกินไปตัวหนึ่งครับไซส์ก็ประมาณ สามสี่ขีดครับ วันนี้ก็กลับว่าจะมาตกปลากายกลางคืนด้วยครับแล้วก็ลุ้นปลานิล นะฮะ ก็มีเวลาครับหนึ่ง หนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันนี้มากับใครครับมากับน้าหน่อยครับ อ่า นี่ก็ ช่างน้อยก็มาด้วยครับนี่ครับช่างน้อยก็ตีเบ็ดอยู่นะครับผม อันนี้ผมก็มีมือตีเบ็ดตีลำมาด้วยนะวันนี้ มีมือปลาลำมาผมก็จะเน้นไปทาง ปลาล่าเหยื่อนะครับผม อ่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ นี่ก็มีนะนะสมาชิกหลายท่านมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยเทียนครับใครที่ชอบ ตกปลานิลหมายฟรีนะครับแต่ว่าปลาก็ค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปลาค่อนข้างจะไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ใครที่จะมาอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับแนะนำติดกุ้งมาด้วยนะครับผมปลากินกุ้งนะฮะนี่ผมก็ยังไม่รู้ไม่ทราบเลยครับผมมาตีเม็ดโฟม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับวันนี้พรุ่งนี้ก็จะไปหาดักกุ้งมาตกนะครับผม ขอให้รอดครับเพราะมาไกลกันก็เกินครับมาร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับผม นี่ครั้งแรกครับอ่าก็อยากมาลองบ้างนะครับว่า อ่างเก็บน้ำห้วยเทียนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ก็ใจใจก็อยากมาตกปลากายนะครับ ก็ คงจะเหนื่อยมากครับวันนี้ อาการเหนื่อยมากครับเพราะว่าปลากายไม่ค่อยเห็นตัวขึ้นนะเพราะว่า น้ำค่อนข้างตื้นนะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับ เรามีเวลาหนึ่งคืนหนึ่งวันกับพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ก็ อาจจะ กลับ ไม่ไม่ไม่สายหน่อยนะครับผม โอเคครับไม่เป็นเสียเวลาครับผมตามรุ่นตามเชียร์ครับวันนี้ก็วันนี้เวลาประมาณประมาณสัก สี่โมงครับ เกียร์ผมตามรุ่นตามเชียร์ครับเราจะได้ปลานิลสักกี่หางวันนี้ สวัสดีครับนะนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าๆครับโอ้โหแมลงเยอะมากครับนู่นครับแมลงโคตรเยอะครับท่านผู้ชม นี่ก็น้าหน่อยครับ น้าหน่อยมาครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โหนี่ตัวที่อะไรครับ
ตัวที่สองครับ
อ่าเชิญท่านผู้ชมนะครับ
ได้เลยครับ ปึ๊บข่มหัวไปเลยนะ
เออ ก็ปลานิลไซส์สิบตัวโลนะครับผม
โอ้ตอนนี้กลืนกลืนข้างในเลย
ก็ตอนนี้กินกินจนว่ากินคักกินเนี่ยนะครับผมกินกินจนแบบ
นี่นะครับ อ่า
กินเกินเกินยังเม็ดโฟมนะครับกิน
นี่ครับ
อ่า
โอเคครับผม
โอ้ครับ ใสสวยครับปลานิลไซส์สิบตัวโลครับ
ครับ
เจอกันครับโอ้โหอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนครับ ยับครับผมกลางคืน นี่ครับโอ้โหแมลงเยอะมากครับ นี่ความหวังหมู่บ้านครับน้าหน่อยครับอ่า สู้ไปครับน้าหน่อยเดี๋ยวผมไปเบี่ยงแหก่อน
สองตัวซ้อนนะครับเงินนี้
ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ ตรงนี้ก็จะมีไซส์หน่อยนะครับผม ตอนนั้น กิโลนะ
โล
ห้า
เกือบโล
ตอนนั้นสิบสิบตัวโล
สิบตัวโลตอนนี้จะห้าตัวโลนะครับผม อ้าว ปล่อยไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยโหมันตัก
โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แนะนำให้ไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำนอน
เออ แนะนำ ผมไปอาบน้ำแล้วก็
อ่า
โอ้ใหญ่ใหญ่ครับ
ใส่เสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำนอนดีกว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับผมท่านผู้ชมครับ
อ่า
ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมากครับเดี๋ยวไปใส่เสื้อก่อนครับ
แล้วก็บาร์ก็
นั่นน่ะสวิงก็อยู่ตรงนี้สวิง
ของน้าหน่อยด้วย <laughs>
จะบ้าตาย วันนี้นี่ เดี๋ยว
แม่นแม่นแม่นเอาเลยเดี๋ยวเอาเลยจาน มาดูจานกินค่อยๆหัว
เบาแวง
ฝั่งที่นั้นนนตี ตีเหยื่อสดเนี่ยปลาขึ้นดีมากเมื่อคืน
ต่อครับต่อเยอะ
ปลาขึ้นดี
มาก่อกันที่
นี่ขนาดเอามาแค่
มาแล้วครับสายดีครับตะเพียนครับ
เดี๋ยวนี้ก็เข้าใช่ไหม
เอาเยอะครับ
รอเยอะ
จะลองดู มีตอก็ไม่มีปลา ไม่มีตอ
ตัวเลย
มาแล้วครับ ตะเพียน
พาพามาลุยน้ำ พามาลุยน้ำ
นี่แหละ โอ้กำลังกำลังกำลัง
เอ็นดุบดับดุบดับอยู่เนี่ยปลานิลแน่เลยตัวเนี้ย ก็นั่งมองอยู่นะทำไมตาดีจัง คันนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลง
เนี่ยเหรอ
โอ้โห action เบรกเล่ เบรกเล่
คันนี้เหรอ ใช่ครับ
นั่นนะกลัวหลุด
ไม่ไม่ไม่
กลัวหลุด
ไม่พี่เป็นเย็นนะ
กินเบียร์ขึ้นให้ผมเลย
ปลาตะเพียนมันคือเมื่อกี้ก็ถึงแล้วคันนี้
นี่ก็เข้ามาแล้วครับผม เจิดเข้ามาแล้วโอ้โห มาแล้วผม ตะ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 เพียน
ลาดูลีลา
สวยสวย
เอ้ามาแล้วครับนนท์
เนี่ยแบบเนี่ยแหละมือสวิงอ่ะในสวิง
นนท์มาแล้วครับ
หินโบตักไหมนะ
โอ้
อยู่ไหมพอ
เดี๋ยวลากเข้าเลยครับ ไซส์นี้ต้องลากเข้าเลย
ตักไหม
ลากเข้าบ้านเลย
โอ้ไซโล
ตัวนี้ลากเข้าบ้านเลย
โอ้
โอเคครับ
ปล่อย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 ตัวมันเล็ก
เออ
นี่นะ
ปลาหรือมดนั่น
โอเคนะนนท์มาอีกแล้วโอ้โห
เอาอย่าง
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาตีน
ใส่เข้าตา
ตายเข้าตายอีกโอ้ย
โอเค โอเคครับผม
คุณกระซ้างคุณ
ไปว่าเป็ดเป็ดมันปลามันนี่มันไม่ทำอีกเบื้องหัวมันก็หู ครับนานาสมาชิกนักตกปลาทุกท่านก็มากันเยอะมากเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับผมนู่น นี่นะคนนี้ก็มาครับนานายนะครับผม นี่ ก็บรรยากาศดีครับมีภูเขา อันนี้ก็จะกินดีหน่อยครับทางเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นก่อหินนะครับผม นี่ครับ รถก็ถึงครับผม
ครับนนนท์มาแล้วครับนนนท์มาแล้ว เอาเสียก็มาเอาอุ้ง
ไอ้นี่ก็ปลานิลกินลำแหละ ขวดขวดนุ่นพ่อขวด โอ้ยลอยปากมาแล้ว
นั่นก็เกี่ยว เกี่ยวมาสองขอ
ฮัลโหลครับ โอ้โหผมเงียบกิ๊บเลยวันนี้ครึ้มเลย
เกี่ยวสองขอ
ใช่ครับผม
อ๋อสองคอ
ปลาตะเพียนนะครับผม
เวียงมาเลย
ใช่ครับผมกุ้งก็ไม่เอาเลยครับ ใช่ครับผม
อากาศครึ้ม
ลง
ก็พอเงียบๆกันมีแต่ตรงเลยผมไปไอ้ซ้ายมือสุดอะตรง
อันนี้โรงเรียน
แหลมนั่นนะครับผม ก็เป็นปลาตะเพียนเหมือนกันปลานิลก็ตัวสองตัว ใช่ครับผมเงียบกันหมดเลย
อันนี้โรงเรียนเลยวะ
นี่นี่ดูดูท่าทางแววน่าจะแบบว่าไม่มีแดดเลยครับ
ตีทับออกไปอีก เรียกไปอีก
ใช่ครับผม
ก็บอกว่าคันนี้ตีไปผมไม่มีอะไรกิน
ตกนิดเดียวครับผมวิ่งผ่าน
เนี่ยนะมันตีพร้อมผมเลยน่ะได้ขึ้นมา นะแล้วมันตีเร็วขึ้นไปหน่อย
เมื่อคืนเข้าได้สองตัวสามตัวครับแต่ไม่ใช่ของผมนะของนั้นหน่อยผมผมสามทุ่มผมก็หลับแล้วเมื่อคืนไม่ไหวเหนื่อย
มันหมุนมาอย่างนั้นเหรอ
ผมก็ลงสีกลางแล้ว
แล้วนอนก็นอนตีปากกายอย่างเดียว โอ้ย ปากกายไม่เข้าเลยครับผมเสียเสียเสีย
ผิดคาด
หมุนมาเลย ไอเราก็ดูว่าตัวใหญ่
ใช่ครับผมไม่เป็นไรมันธรรมดาเรื่องของนักตกปลามันเราเอ่ออะไร
เอาละครับ
เอาแน่นอนกับอ่าฝนฟ้าอากาศไม่ได้
อันนี้ไม่นับแล้วยังไม่เข้าปากเข้า
ครับ แค่บ้างตกบ้างเดี๋ยวแก้มือใหม่ น้ำลงไปหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเที่ยงครับ อากาศก็
สิบโมงครับนะสิบโมงครับผม
ไม่มีแดด ตอนนี้ก็ไม่มีแดดเลย
ต้มไก่บ้าน
ไม่ลาปลาว่า
ตอนนี้เราไม่มีแดดเลยครับผมเราก็
ต้มไก่บ้าน
มาทำกันรู้ครับ
ปลาค่อนข้างเงียบเนาะ
อืม
นั้นหนึ่งมาให้นะ
ปลาก็เหมือนไม่ว่า ก็มีแต่ตะเพียนนะครับผม
เนี่ย แต่ขึ้นนะน่าจะประกาศขึ้น แต่คนเขาตกกันเยอะแล้วก็คงจะไม่โดนแล้วแหละ โอเคครับผมเรามาดูกับข้าวครับว่าน้าหน่อยจะทำอะไร วันนี้
ไม่กดแช่ไว้ปิดอ่ะ
นี่น้าหน่อยเก
เอา
ลาบปลาครับ
ครับลาบประกอบครับ
อืม ลาบประกอบครับอย่างสวยครับ
ต้มยำไก่ก็อยู่ในหม้อนะครับยังไม่เอามา
อืม อืมอย่างน่ากินครับ ต้มตำด้วย
ก็เนี่ยมันจะกินได้ไงของผมไม่มีไม่มีผมเลย
อ่ามีต้มยำไก่บ้านนะครับ
แล้วก็มีไก่บ้านครับ
เพราะตัวนี้ลงกุ้งนี่หว่า
อืมต้มยำไก่บ้านหูน่ากินครับ ท่านผู้ชม
บอกแล้วไกลมาจากไสอนุเคราะห์มาจากไส
ก็ขอบคุณน้าหนึ่งครับน้าหนึ่งนายพรานริมฝั่งครับ ที่อนุเคราะห์ไก่บ้านมาไก่บ้านแกครับ วันนี้ก็ จะมากินข้าวร่วมกันครับ
อร่อยมาก
ใครที่ชอบทำ ผูกเบ็ดตะกร้อไม่เป็นอะไรอย่างนี้ก็สั่งแกได้ผม นายพรานริมฝั่งครับ โอเคครับผมตามลุ้นตามเชียร์ก่อนครับมีเวลานิดหน่อย
มาใส่มั้งหัน
ตอนนี้น้าหน่อยแกก็
ปลาจะมาแล้วเด้อบัด
เดี๋ยวฝากน้ำมันน้องจะขั้นนึงนะ
เฮ้ยฝากเลยนี่ฝากนี่ฝากนี่ ฝากนี่ทางนี่
เอาโอเคโอเค
เอ้ย ตอนนี้น้าน้อยแกก็จะลงไปตีเบ็ดนะครับผม ฝากคางทุนนั่นเลยนะ ยิงยิงแค่ทุนนั่นเลย เออ เออยิงแค่ทุนทุน
เอาให้แม่นเลย
เอาใส่ทุนเลย แต่พลาดเอาขึ้นนะ
คนอย่างเดียวคนอย่างเดียว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอ อเดี๋ยว
กินข้าว
แล้วมันอยู่สุกลางนี่คนเบิ่งเอ็นนี่เขาหูแล้วนี่
กินข้าวข้าว
มาเด้อกินข้าว
บดสปูนหลังข่อยได้เปลี่ยนสายไหม
นู่นไง น้ำอายอะน้ำเต็มแข็งแข็ง เย็นเจี๊ยบ
ครับนานะครับตอนนี้ก็คงจะหมดเวลาการตกปลาแล้วครับผม ก็มาดูสรุปผลงานครับ ก็ให้น้าหน่อยเก๋อันนี้ปลาน้าหน่อยครับผมมีหน้าที่ปั้นเหยื่อให้ครับ
โอ้ยปั้นเหยื่ออะไรก็ปั้นเองโยนเองเหมือนกัน
เออแค่นี้แหละไปเอาปลา
เออ
<laughs>
ปลานิลเขา
ก็พอได้ทอดครับสองวันสองวันสองคืนครับ ก็ใครที่ถามว่าตกกี่วันนะ
นี่ปลาไม่เริ่มเข้า
อ้าว นี่ครับผม
เข้ามาได้ครึ่งเดียวกว่า
ว่าน้ำมันตื้นครับเดี๋ยวก็ปลามันจะตายก่อน
ที่บอกกำลังเขาเดี๋ยวพ้นตกขนาดนั้น มันขึ้นมาต้องรอบไปแล้วน้ำอ่ะขึ้นแล้วก็ลงแต่ก็ไม่ขึ้นอีกรอบนึง ทีแรกก็กินอืมทีแรกกินอยู่แล้วก็ตกตูมขึ้นมาอู้มันเดิมไม่กินให้แล้วกินครึ่งเดียว พอมันกลับ
เอ็นผมด้วยเอ็นเอ็นผมด้วย
อืมพอมันกลับมากินไม่ได้ทีกว่าไหนก็พ้นตกก็มันเดิม มันต้องรอตั้งปลากินไม่
รอปลาไปกลับมากินแค่ แต่ปลาก็ฮุบดีอยู่
อ้าวกินลำซะละ
ครับ น้อยๆขอไอ้เสื้อหน่อยนะเดิมๆ
น้านนท์แกมาถูกวันไง เสื้ออะไรเสื้อดิบ่
เสื้อนั่นเออเสื้อดำไหนก็ได้เสื้อดำ
เป๋าไปโผล่ร้อนแล้วเสื้อดำเลย
บ่ ครับผม สรุปผลงานครับวันนี้ตกปลาสองวันสองคืนนะครับผม
ต้มไก่แซ่บ ยังมีอันนี้ไก่
ก็พอได้ทอดครับ
โอ้หลายๆกว่ามูน่ะ
โอ้ อู้เยอะอยู่กันนะ
ก็นั่นแหละใช่เลยเดี๋ยวผมใช้เสียง
ไปสวย
โอ้ อาตกเลย
เดี๋ยวนะนี่นี่ นี่ตัวพวกนี้
โอ้โหตัวสวยอยู่นะครับผม
พอได้ทำกินครับพอได้แบ่งกันไปกินนะครับผม อันนั้นไง โอ้ตัวนี้ใสสวยว่ะกินกลางคืนเนี่ย นี่มันก็มีตัวใหญ่นะ
อันนี้มีตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ
เอาช่วยท่านผู้ชมหน่อย เปิดนะ โอเคครับนานะครับ ก็สรุปผลงานครับ อ่างห้วยเทียนตกปลาสองวันสองคืนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำกินแล้วก็นะครับสรุปผลงานครับ ก็กราบขอบคุณนานาทุกท่านนะครับนี่ผลงานน้าหน่อยครับวันนี้ผมเป็นมือปั้นลำ
ปั้นตรงไหนผมผมไม่เห็นคุณปั้นเลย
ส่วนที่ทำกับข้าวไปแล้ว
โอเคครับ ผมก็ขอบคุณนะทุกท่านนะครับก็
ได้เยอะกว่านี้
เอ้ยขาดไม่ได้ครับนี่อ่าด้านหนึ่งครับ คนอนุเคราะห์ไก่ไม้ต้ม
อันนี้โอ้
นี่ด้านริมฝั่งครับใครที่สนใจตะกร้อวิ่งตะกร้ออะไรมีหมดนะครับผม
แล้วหนึ่งก็กำลังทานข้าวอยู่
ก็ อ่าตะขอเบ็ดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเฟซบุ๊กนั่นหนึ่งนายพานริมฝั่งให้นะครับผมก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่รับชมให้กำลังใจในช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผมทิมมาจะไปไหน
ทริปหน้าก็ ดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าจะว่างหรือเปล่า
อ่า
โอเคครับผมสวัสดีครับลากันก่อนครับผม
เดี๋ยวจะรายงานอีกทีเลย
อร่อย
กินอร่อย
อ่ะปิดตัวเลย เออนี่